พื้นที่ติดแม่น้ำถูกล้อมรั้วมีขนาด สิบ ไร่ค่ะ เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านใน สาม ตำบลของอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าเคยใช้เป็นที่ดินสาธารณประโยชน์ของคนในชุมชนบ้านช่อแล บ้านม่วงคำและบ้านดง พวกเขาใช้พื้นที่แห่งนี้ทำกิจกรรมและประเพณีพื้นถิ่นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ แต่ในปัจจุบันพื้นที่ถูกล้อมรั้ว โดยนายทุนอ้างสิทธิ์ในการครอบครองทำให้ชาวบ้านไม่สามารถเข้าไปทำกิจกรรมอะไรได้ค่ะ ชาวบ้านคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในพื้นที่มานานกว่า สี่สิบ ปี ยืนยันว่าที่นี่เป็นท่าทราย ไม่เคยมีโฉนด จึงเชื่อได้ว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของ และชาวบ้านก็เคยไปใช้ประโยชน์มาจนถึงปัจจุบันที่เกิดปัญหาขึ้นมาค่ะ
เป็นเป็นท่าน้ำ
อืม
จะเป็นเกาะยาวไปถึงถึงฝั่งนู้นเลยนะฮะ
อ๋อ
จะจะที่แถวนี้จะบะมีโฉนดเลยฮะ
อืม
เสร็จแล้ว อ่าเพิ่นจะมีเรือข้ามฟากไปมาไปมาเนี่ยฮะ
ครับ
เป็นที่สาธารณะมาโดยตลอดนะครับ
อืม แล้วมันมีลำน้ำสองลำน้ำอย่างเงี้ยนะครับเนาะ
ครับมันมีลำน้ำสองแม่น้ำมามามาประจบกันตัดนี้ฮะ
อืม
แม่น้ำปิงกับน้ำงัดจะไหลมาประสบอ่ามามาปะกันครับ
ครับ
แล้วก็แถวนี้จะเป็น เป็นจะเป็นท่าน้ำเป็นท่าทรายอะครับ
อ่า
ฮะกว้างเลยนะฮะ
พื้นที่ที่ติดน้ำแบบนี้ก็ต้องปรึกษากับทางเจ้าท่านะคะ รวมไปถึงหน่วยงานในท้องถิ่น แต่ก็มีข้อมูลมาจากสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแกนพัฒนาอำเภอแม่แตงค่ะ บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านเขาก็ไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบแล้ว แต่ไม่มีการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมเกิดขึ้น ล่าสุดก็เลยไปร้องต่อศาลปกครองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ทางหมู่บ้านทางชาวบ้านเกิดความบ่พอใจ ในสิ่งที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติ หน้าที่ ก็คือเอ็นเอียง เพื่อ จะเอื้อประโยชน์ให้กับ กลุ่มนายทุนที่เข้ามาทำการบุกรุกหาด ทรายแม่น้ำปิงแม่น้ำงัดของหมู่บ้าน โดยการ ยื้อเวลา ให้ยืดออกไป บ่ให้ อยู่ในกำหนดเก้าสิบวันให้เกินเก้าสิบวันเพื่อเจ้าบ้านและตัวแทนจะ บ่มีสิทธิ์ในการร้องต่อศาลปกครองเพื่อขอความยุติธรรม
ความกังวลอย่างหนึ่งถ้าเรามองภาพทางอากาศแบบนี้ก็จะเห็นนะคะว่าพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาพูดถึงเนี่ยเป็นเส้นทางน้ำไหลผ่านในสามตำบลคือตำบลแม่แตงตำบลอินทขินและที่บ้านเป่าของอำเภอแม่แตงนะคะชาวบ้านเคยใช้เป็นท่าเรือเพื่อที่จะสัญจรทางน้ำรวมไปถึงการประกอบกิจกรรมต่างๆในชุมชนจึงกังวลว่าถ้ามีการเปลี่ยนสภาพสิทธิ์ในการครอบครองก็อาจจะทำให้ชุมชนขาดพื้นที่สาธารณะไปค่ะ